หมอเจี๊ยบน้ำตาแทบไหลหลังจากที่สิ่งที่คนไข้เขียนตอบแทนโซเชียลแห่ให้กำลังใจเพียบค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งดาราที่หลายท่านนั้นคงจะรู้จักกันดีนะคะทำหน้าที่เป็นทั้งดารานักแสดงแล้วก็เป็นคุณหมอด้วยละค่ะสำหรับหมอเจี๊ยบลลนา ซึ่งเป็นนักแสดงที่ผู้ป่วยเองนั้นนะคะ คงจะรู้จักและมีกำลังใจค่ะ หมอรักษาผู้ป่วยเป็นที่รักของคนไข้ กับล่าสุดนี้นะคะทางด้านของคุณเจี๊ยบเองออกมาเปิดเผยค่ะ โดยเจ้าตัวได้เขียนโพสต์เอาไว้ร่ายยาวกันเลยทีเดียวนะคะ ได้บอกเอาไว้ว่าจ่ายค่ารักษาเป็นการ์ดอวยพรสำหรับคนในพื้นที่ห่างไกล โอกาสแบบนี้ไม่สามารถหาได้จากที่ไหน ผู้ป่วยวินิจฉัยว่าเป็นโรคหัวใจ คนรอวันได้รับการรักษา แต่เนื่องจากโรงพยาบาลในถิ่นทุรกันดารยังขาดแคลนหมอเฉพาะทางและอุปกรณ์ โครงการแพทย์ออกหน่วยมูลนิธิ จึงได้มีการขอหมออาสาเฉพาะทาง เฉพาะด้าน อายุรกรรมโรคหัวใจ 3 ท่านเดินทางกลับมา ใช้เวลามากกว่า 10 ชั่วโมง ในการรักษาชาวบ้านโรคหัวใจบนดอย มีหมออย่างเดียวไม่ได้ ต้องใช้เครื่องอัลตราซาวด์ด้วย จึงขอยืมจากบริษัท IDS Medical System และบริษัท GE Thailand ใจดีให้ยืมและขนไปส่งถึงที่ ทำให้คนไข้โรคหัวใจได้เข้ารับการรักษา รวมถึงต้องขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนมูลนิธิโครงการดีๆแบบนี้ จะสำเร็จไปไม่ได้เลย ถ้าหากไม่ได้รับการช่วยเหลือจากทุกๆคน ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ โรงพยาบาลไหนที่ขาดแคลนหมอเฉพาะทางด้านอื่นๆ สามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือเข้ามาที่มูลนิธิได้ ขอขอบคุณทีมหมอทุกท่าน โดยงานนี้ด้านของเจ้าตัวได้เผยภาพนะคะ ซึ่งเป็นภาพที่เห็นแล้วนั้นมีกำลังใจตามไปด้วยค่ะ เป็นการ์ดอวยพรใบหนึ่งนะคะ เขียนเอาไว้ว่า ผมในนามตัวแทนของคุณแม่ ขอขอบพระคุณคณะคุณหมอเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้กรุณามาช่วยดูแลคนรักษาคนไข้ในถิ่นกันดารที่ห่างไกลขอบคุณนะครับ พร้อมกันนี้ก็มีการเผยภาพเป็นภาพที่เห็นแล้วนั้นประทับใจตามไปด้วยค่ะ ทางทีมงานต้องขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ